ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชนะครับ4 มีนาคมอากาศกำลังร้อนเลยเดี๋ยวผมจะพาให้ดูข้างหลังก่อน เป็นอ้อยนะเขียวขจีเลย4 มีนาคมได้อย่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับมีเสาไฟด้วยนะผมจะพามาดูแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลง เขาเพิ่งเก็บอ้อยเสร็จไปเนี่ยแปลงนี้เนี่ยตรงไปเนี่ยหน้ากว้างเนี่ย180 เมตรนะแล้วความลึกเนี่ย400 กว่าเมตรนะครับ50 ไร่ แต่ไม่ได้เน้นขายเน้นพาเที่ยวกันกลางอากาศร้อนๆอย่างนี้แหละใครว่างๆชมผมให้จบคลิปชมเพลินๆนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่เน้นเลยไม่เน้นขายเอาง่ายๆเน้นพาเที่ยวนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผมเบื่อการขายแต่ผมจะพามาเนี่ยแปลงเนี้ยจะพามาคุยว่าเอ้ยมันดียังไงมันไม่ดียังไงมันดีแบบ สมควรซื้อไหมนะแล้วก็ข้างในมีอะไรเที่ยวบ้างมีหมาเยอะด้วย <laughs> เคยมาเมื่อปีที่แล้วแถวเนี้ยโอ้โหหมาลูกอ่อนด้วยถ้าใครจำได้เป็น FC รุ่นเก่าๆนะตรงนู้นเนี่ยมีหมามาออกลูกใต้ โพงถนนมันขุดโพรงขุดรูอยู่ อ่ะเดี๋ยวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับคลิปนี้ร้อนไปด้วยกันตามมาครับ อ่ะโอเคครับตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมานะครับผมบอกแล้วผมจะไม่เน้นการขายนะแต่ผมจะเน้นให้ข้อมูลนะครับ ชมไปเพลินๆนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเป็นแปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งนะ ผมบอกก่อนนะผมอยู่ที่ตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะแปลงนี้ห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณประมาณ40 กิโลแต่ห่างจากกรุงเทพประมาณสัก110 กิโล ตรงออกไปเนี่ยประมาณสัก ไม่ถึง500 เมตร600 เมตรขึ้นถนนใหญ่เลยถนนใหญ่คือ2เลนก่อนนะและอีกสัก 3-4 กิโลค่อยขึ้นถนนใหญ่อีกอันหนึ่งนะครับที่จะไปกรุงเทพมันมาได้หลายทางเนี่ยนะครับเส้นนี้ก่อนนะ หน้าที่เรา180 เมตรไม่ใช่แปลงนี้นะ เนี่ยเสาไฟมาแปลงข้างๆกันนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะแต่2โฉนด2โฉนดติดกันเลยนะครับ นี่ ติดหน้ากว้างเนี่ยประมาณ180 เมตรนะ แต่ด้านลึกลงไปเนี่ย450 เมตรที่ผมจะพามาชมเนี่ยมัน50 ไร่กว่าๆนิดนึงนะครับแต่ขายยกแปลงเลย6 ล้าน 7ยกแปลงเลยนะ6 ล้าน 7เฉลี่ยไร่ละ130,000นะครับอยู่ที่บอกไปแล้วอยู่ที่สระกระโจมนะ หันหน้าจากที่เรานะครับหันหน้าจากที่เราออกถนนเนี่ยออกถนนมาสมมติผมอยู่ในที่นะหันออกถนนคือทิศใต้นะครับทิศใต้นะครับ ให้ข้อมูลโดยจำเพาะก่อน หน้าที่จะโค้งหน่อยนึงนะครับ โฉนดมี2ผืนคุดแดงนะผืนที่1คือ20 ไร่ผืนที่2คือ30 ไร่แต่ขายยกหมดเลยนะครับ50 ไร่ ปกติเนี่ยจะปลูกอ้อยนะครับแต่ช่วงนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับต่ำกว่าถนนประมาณหัวเข่าหนึ่งหรือ50 เซนโดยเฉลี่ยนะ อันนี้มันดูง่ายผมมาปีที่แล้วไปรอบหนึ่งมันดูยากเพราะว่า มันมีอ้อยอ่ะท่วมหัวเลยอ่ะนะ ถุงสีฟ้าเนี่ยนะ ตามถนนไปเลย ยันบ้านคนหลังคาสีส้มอ่ะเนี่ยคือความกว้างประมาณ180 เมตรนะผมจับข้อมูลคร่าวๆนะอาจจะกว่าด้วยนะครับ จากหลักสีฟ้าเนี่ยตรงลงไปเลย อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันที่เขาปลูกอ้อยไม่ใช่ อันที่ไม่ได้ปลูกเก็บไปแล้วของเรานะครับ450 เมตรนะครับคูณ180 เมตรโดยประมาณนะ มีบ่อหนึ่งลูก ผมกลัวจังเลยเนี่ยผมพามาเดินเที่ยวเนี่ยกลัวกล้องมันจะตัด อุณหภูมิ36องศานะครับ36องศาแต่ลมเย็นนะผมบอกเลยลมเย็นมากเนี่ยถ่ายทำอยู่เนี่ยลมสู้สู้เลยอะ ลมแรงเหมือนชายนะเหมือนชายทะเลอะ จริงๆไม่ได้พูดเล่นฮะลมแรง มันร้อนระอุจากคอนกรีตขึ้นมา ความกว้างเนี่ยผมว่าน่าจะ5หรือ6เมตรเนี่ยคอนกรีตเนี่ย น่าจะ6ได้มั้งนะครับ เดี๋ยวรังวัดก่อนนะซื้อขายเดี๋ยวรังวัดกันก่อนนะครับแต่ผมเช็คแล้วว่าถนนเนี่ยไม่เกี่ยวถนนเนี่ยเขา ตัดแบ่งไปแล้วนะครับ เนี่ยแปลงเนี้ย บ่ออยู่ตรงซุ้มต้นไม้เนี่ยพุ่มต้นไม้เนี่ย นี่ไม่ได้เชียร์ขายนะผมบอกแล้วไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันดูไป63ซื้อไป64 65ก็ได้แต่ผมให้ข้อมูล นะผมให้ข้อมูลอย่างที่ผมบอกกันแล้วครับ ให้ข้อมูลท่าน แปลงเนี้ยคือ30ไร่เนี่ยแปลงเนี้ย แปลงที่ติดบ้านคือ20ไร่ เนี่ยเห็นไหมเขามีการ ปลูกข้าว อะไรอ้อยไม่ใช่ข้าวโพดอ้อยหรือเขียวขจีอะนะมีระบบน้ำหยดนะครับ ปั๊มมาน้ำบาดาลได้ ท่านเห็นที่ผมจอดรถไหม หน้านั้นอ่ะ เป็นรู้สึกปั๊มน้ำนะครับ submerse ปั๊มหน้าที่เราไฟฟ้ามันมาจบตรงที่ผมจอดรถนะตรงนี้ก็ต้องเดินมาหน่อยเดียว ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับแล้วก็ท่านลองดูนะมันต่ำกว่าถนนประมาณสัก50 เซนนะประมาณนะ50-60 เซนนะครับคิดว่าไม่ใช่ปัญหาในการข้ออ้างในการต่อรองราคานะครับเฉลี่ยไร่ละ130,000กว่าบางคนนี่ ดูผมนี่ไม่ต้องดูอะไรเลยมันมีจุดบอดอะไรวะจะได้เอาไปต่อราคามัน <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อยากให้ก่อนต่อราคามาชมก่อนนะครับ เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกนะเป็นอ้อยเก่านะครับ อ้อยที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะน่าจะปลูกใหม่เร็วๆนี้นะครับ ถนนคอนกรีต มันจะมีตรงเป็นลาดยางต่อจากคอนกรีตหน่อยนึง ข้อเสียมันไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกหน่อยเดียว มันมีฟาร์มหมูบ้างนะครับมีบ้างนะฮะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นบ้างนะครับผมบอยเศรษฐีนคราชไม่มาโกหกท่านไม่มโนไม่โลกสวยนะครับมานะครับหอมสดชื่นมีกลิ่นลาเวนเดอร์นี่ไม่มีฮะกลิ่นขี้หมูชัดๆนี่แหละครับแต่มันไม่เยอะมากมันมีบ้างแต่มันไม่เยอะมากครับ มาปลูกบ้านก็ปลูกได้นะแต่มันก็ต้องมาดูนะว่าท่านชอบหรือเปล่านะครับบางคนก็ กลิ่นสถานหน่อยหนึ่งไม่คุ้นก็มันก็กลายเป็นกลิ่นใหญ่ได้อะผมคนนึงแหละผมไม่ได้กลัวกลิ่นขี้หมูแต่ถ้าผมทานอาหารมาใหม่ๆผมมาเดินผม ก็มีการขึ้นไส้บ้างอะพูดตรงๆนะครับ อ่ะมาถึงธงอันนี้ อันนี้คือผืนที่หนึ่งนะนี่คือผืนที่หนึ่งผืนเนี้ย เนี่ยยันที่ผมจอดรถตรงนั้นอะ30 ไร่ ยันนั่นท้ายนู่นเลยอะ เดี๋ยวถ้าเดินไหวจะพาเดินนะครับ แล้วผืนที่สองก็เนี่ยจากเนี้ยไปถึงรั้วเขาอะ สองผืน ผมบอกแล้วนะยืนจากที่หันหน้าออกถนนคอนกรีตเนี่ยทิศใต้นะครับจากกรุงเทพก็ประมาณ110 กิโลประมาณนะ นัดหมายล่วงหน้า1วันนะครับเบอร์ผมก็ 0983875209 เอาใหม่นะครับ 0983875209 ID ไลน์ผมนะ เป็นไลน์แอดนะพิมพ์เครื่องหมายแอดก่อน at sign อ่ะนะ BOY เลข8นะครับใครอยากเป็นเพื่อนกับผมแอดมานะครับผมจะส่ง รายละเอียดส่งคลิปหลอกหลอนท่านทั้งวันทั้งคืนแหละถ้าไม่รำคาญผมก็บอกว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมมีคลิปสวยๆผมก็จะส่งให้ท่านชมอ่ะนะ มีกลิ่นนะครับผมพูดก่อนมีกลิ่น แต่ท่านซื้อปลูกป่าซื้อเก็บไม่มีปัญหาหรอกมีบ้างนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกเดี๋ยวจะหาเวลามาชมที่แล้วคุณบอยไม่เห็นบอกว่ามีกลิ่นเลยมีครับ แต่อาจจะไม่ได้อะไรมากนะแต่สัมผัสกลิ่นได้ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยกันนะแถวนี้นะ เนี่ยยาหลักฟ้าเนี่ยถุงเนี่ย มีบ้านคนด้วยนะแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะน้ำไม่ท่วม แถวนี้ขับรถมาก็จะมีฟาร์มหมูบ้างนะครับดินก็เป็นดินร่วนในระดับหนึ่งนะมีส่วนผสมของทรายบ้าง เนี่ยโอเคไหมอย่างเงี้ย เลาะรั้วลวดหนามลงไป450เมตรโดยประมาณ ไปเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันนะครับอ่ะเชื่อยัง180เมตรเกือบ200เมตรอะ ตามโค้งไป ตรงนี้เป็นถนนนี้อยู่นิดเดียวช่วงนึงสั้นๆ นะครับแล้วก็ขึ้น คอนกรีตเลยอันนี้เหมือนเขาลาดยางบางๆไว้อะนะตรงนี้นะ ผมต้องขอเสียมารยาทนิดนึงนะเวลาชี้ผมอาจจะต้องกระดิกนิ้วนิดนึงเพราะว่าจะได้เป็น จุดสังเกตได้ง่ายนะครับผมรู้ว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดีในการชี้แล้วกระดิกนิ้วต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆกลัวกล้องผมตัดมากเลยอะ36 37 องศานะครับณ4 มีนาคม 4 มีนานะไม่ใช่4 เมษา หมดเนี่ย6.7 ล้าน นะครับรางวัดแล้วก็ออกค่าโอนให้6.7 ล้านนะครับ ต่อรองได้ไม่มากนักหนาแล้วครับ อ่ะไปเดินกันไป อบอุ่นครับ เวลามันมาเดินแล้วนะมันจะไม่ค่อยร้อนหรอกแต่ถ้าขึ้นรถลง ขึ้นรถเดี๋ยวก็ลงมาขึ้นรถอะไรเงี้ยมันร้อนครับ ผมต้องบอกว่านัดหมายล่วงหน้าได้ หมดเลย ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่อย่างเงี้ยเรียบๆนู่นนะจะเป็นพุ่มไม้ด้านหลังอ่ะ400กว่าเมตรอ่ะ ถ้ากล้องไม่ตัดเราเดินกันไปดูเรื่อยๆกล้องตัดขอประทานอภัยนะครับ ถ้ากล้องตัดอะนะ ต่อให้กล้องแพงเท่าไหร่นะของผมนะ รีวิวนานๆมันร้อนมันตัดครับ ตัดแล้วก็ต้องเริ่ม ต่อรีวิวใหม่นะฮะ รถ2คัน3คันสวนก็ได้สบาย อ่ะดูดิ เนี่ย ถนนทำประมาณปีที่แล้วมั้งปลายปีที่ ปีกว่าง่ายๆอ่ะน่าจะทำ ปลายปี61อ่ะนะ อ่ะท่านเชื่อยังอ่ะว่า มันต่ำกว่าถนนไม่มาก ผมเคยมาทำคลิปหนึ่งปีที่แล้วเอาขนมมาให้ลูกหมาใคร FC เคยดูอ่ะ FC รุ่นแรกๆอ่ะใครเคยดูก็ทักทายผมได้นะครับ ย้อนเวลากลับมาใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวจะพาท่านไปดูตรงบ่อน้ำ เดินนี่หอบเลยนะ ก็ขอบคุณมากนะ FC ทั้ง 600,000 700,000 คนที่ติดตามทั่วโลกทั่วประเทศนะครับช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะโรคระบาดมาเยอะนะครับซับจางกันก็เยอะช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เนาะ รักษาสุขภาพกายรักษาสุขภาพใจด้วยกัน สิ่งที่จะฝ่าฟันไปได้คือกำลังใจครับ ต้องเข้มแข็ง อ่อนแอไม่ได้เลยครับช่วงนี้นะฮะต้องให้กำลังใจทุกท่านอ่อนแอก็แพ้ไปเลยช่วงนี้ต้องแข็งแกร่งครับ ปลามีนะครับลืมบอกเนี่ย มีนะมีนะ อ่ะเดี๋ยว ขอแป๊บหนึ่ง อ่ะเนี่ยบรรยากาศ ให้ดูรถ สองสามคันครับสวนก็ได้สบายอ่ะ ไป เห็นไหมผมให้ดูความต่ำจากถนน นี่เป็นระบบน้ำหยดนะนี่น้ำกำลังหยดนะ เห็นไหมฮะ เห็นป่ะไม่รู้หยดติ้ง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  เขาวางท่อ PE ไว้ไง ไป เป็นชุมชนใหญ่อีกชุมชนหนึ่งนะครับแถวนี้นะ นู่นนะที่เราอยู่นู่นนะเดี๋ยวไม่หมดนะฮะธงสีฟ้านั่นนะครับเห็นไหมฮะธงสีฟ้าไปนิ้วชี้ผมอะแล้วก็ตรงเข้าไปนะอันนี้ผมจะพามาดูบ่อ จะได้เห็นกันไงฮะ ว่าบ่อมันเป็นยังไงฝนไม่ตกปีที่แล้ว62ฝนตกน้อยมากนะ มาได้สัดได้ส่วนนะฮะคือถ้าข้างหน้า180นะข้างหลังก็พอๆกันนั่นแหละครับ เนี่ยเขาทำระบบน้ำหยด นี่ให้ดูน้ำก่อน จะแสดงให้ท่านเห็นไงว่าเก็บน้ำอยู่ ไปไงไปไง โอ้โหลมเย็นมากครับ ผมไม่รู้นะว่าน้ำนี่มาจากไหน แต่ไม่ใช่คลองชลประทานแน่นอนครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าบาดาลเขาปั๊มมาหรือยังไงอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ใต้ต้นขี้เหล็กกันนะ ให้ดูนี่ เห็นปะให้ดูความใสของน้ำผมนึกบอกไงไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันไม่ได้เน้นขายไม่ได้มาขายจ๋าใครชมไม่ต้องขายพูดแต่การขายผมให้ข้อมูลครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยรายละเอียดผมให้ข้อมูลนะครับแล้วก็พาท่านเดินเที่ยว ถึงบอกไงถ้าไม่ชอบแปลงนี้ก็ดูแปลงอื่นนะครับดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะถูกใจวันนี้ไม่ชอบปีหน้าก็ยังได้เศรษฐกิจไม่ดีเก็บเงินไว้เป็นปีหน้าก็ดูกันไปนะครับหรือใครเบื่อช่องบอยเศรษฐีนาคราชไปดูช่องอื่นดีกว่าเอาก็ว่ากันไปนะครับอยู่ที่ท่านนะความสบายใจของท่านนะครับเงินในกระเป๋าเราอย่าให้ใครมาล้วงไปง่ายๆนะครับยิ่งสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะ ที่นี่น่าจะเป็นหมาจรนะ ไม่รู้ว่าหมาที่ผมเคยมาเจอหรือเปล่าพวกนั้นน่ะ มันไปออกลูกใต้ถนนปีที่แล้วไปเจอ2ตัว ให้ดูน้ำให้ดูน้ำ นู่นนะครับไปยันนู่นอ่ะ450 เมตรอ่ะ พอสมควรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมกัน นี่เป็นไงเป็นไงน่าโดดน้ำไหม บรรยากาศ ในระหว่างที่ผมรีวิวอยู่ที่เนี่ยคุณโอ้คุณอึงมหาแดงนะครับคุณเนะอะไรต่างๆก็คุณหมูคุณแมวอะไรต่างๆนี่ก็กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะ รีวิวภาพสวยๆให้ท่านได้ชมกัน นู่นน่ะ ยันนู่นเลยนะท้ายป่านู่นเลยนู่นเลยนะครับ ก็พอสมควรอยู่นะ450 เมตรนะโฉนดคุดแดงทั้งคู่นะครับไม่ต้องกลัวนะไม่ได้มีย้อมแมวไม่ใช่ซื้อผืนนี้ได้ผืนอื่นเอาโฉนดคุดเขียวมาทาสีมันคุดแดงอะไรต่างๆไม่มีครับเอาสปก.มาหลอกไม่มีครับผมเช็คในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ ถือโอกาสอู้ไง <laughs> ร้อน นี่ต้นสะเดานี่สะเดา รอบข้างนี่ส่วนใหญ่จะเป็นขี้เหล็กนะ มีเห็นหลายต้นเล็กขี้เหล็ก ท่านดูลมเอาว่ามันแรงไม่แรง ดูต้นไม้เอาดิ ใบกระดิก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 เลย เฉลี่ยไร่ละ130,000นิดๆนะครับ50 ไร่เศษๆหน่อยนึงนะครับอีกอันหนึ่ง30 ไร่อีกอันหนึ่ง20 ไร่รวมแล้วก็50 ไร่นะครับ รวมขายยกแปลง 6.7 ล้านโดยเฉลี่ยก็ไร่ละ130,000อ่ะไปเดินกันไปเรื่อยๆ ผมจะพูดทุกคลิปนะเดินกันไปจนกว่ากล้องจะตัดอะตัดก็ถือว่าผมจบแล้วกันนะ อวยพรก่อนเลยดีกว่าก่อนกล้องตัดก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะมีความสุขความเจริญนะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ร่ำรวยทองนะรวยแล้วกลับมาช่วยเหลือประเทศชาติกันนะครับในทำ เราเกิดมาในแผ่นดินไทยนะครับเราก็ทิ้งความดีไว้ก่อนนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าต่อไปเราจะเป็นยังไงอะนะ ที่ต้นใหญ่ไม่ใช่นะฮะอ้อยต้นใหญ่ไม่ใช่ ต้นเล็กนี่คือของเรา ไป เกือบ1 ปีเต็มๆอ่ะพฤษภามั้งหรือปีที่แล้วจำไม่ผิดผมเคยมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้ขายมาช่วงนึงเพราะฉะนั้นมันขายยากเพราะว่าอ้อยมันสูง นี่เก็บเกี่ยวอ้อยละ นะที่เราเนี่ยยังไม่ต่อกับ ของเขานะครับ อ้อยนี่มันก็เอาไปทำได้หลายอย่างเนาะ ทำน้ำตาลได้ใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าต้นมันเนี่ยเห็นเขาเอาไปหั่นให้หมูกินได้อะ แต่เขาว่าดินมันจะเสียนะ มันก็มีส่วนนะเพราะว่า มันใช้มันดูดซึมแร่ธาตุใช่ไหมในดินไปเยอะแล้วก็มันมีการให้ปุ๋ยนะครับดินก็แข็งแต่ไม่ต้องกลัวเราซื้อแล้วเราก็มาปรับหน้าดินซะมาพรวนดินซะอะไรซะมันก็แก้ไขได้ ไม่ใช่ว่า วิตกกังวลอะไรต่างๆมันไม่ใช่ครับมันแก้ไขได้ ตรงกันไปเรื่อยๆเนี่ยเขาวางระบบน้ำหยดกันครับกำลังจะปลูกอ้อยรอบต่อไปอ่ะนะ เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเดินลูกเสือนะเดินทางไกล ช่วงนี้หลายท่านก็จะปิดเทอมแล้วนะครับเด็กๆหลายท่านก็เริ่มปิดเทอมแล้วอยู่บ้านนะครับ อยู่กับพ่อกับแม่กัน อยู่กับปู่ย่าตายายเปิดเทอมมาก็ปวดหัวกันต่อนะ ไหนจะค่าเทอมค่าอะไรต่างๆใช่ไหมเสื้อผ้า เครื่องเรียน สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะครับในยุคที่โรคระบาดเต็มไปหมดในยุคที่คนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะครับในยุคที่คนเห็นแก่ตัวกัน ในยุคที่คนไม่ได้รักประเทศชาติจริงๆนะครับห้ามบอกแต่ว่า รักนะครับ ฉากหน้านะครับก็ดูเอาละกันนะครับ ไม่โยงการเมืองนะผมไม่โยงการเมืองนะครับ ผมไม่เลือกพรรคผมเลือกคนที่พูดแล้วทำจริงพูดแล้วก็นำพาประชาชนและประเทศชาติไปสู่ข้างหน้าจะพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดนะครับอันนั้นก็ ไม่ได้เกิดประโยชน์นะ ไปไม่ออกไม่พูดการเมืองมากเดี๋ยวถูกเชื่อมโยงครับ มันมีพุ่มไม้พุ่มไม้เป็นหย่อมๆนะ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นสะเดาส่วนใหญ่สะเดาอะนะ ดินมันเป็นดินน้ำตาลนะครับเดี๋ยวจะให้ดูหน่อยนึง หญ้ามันแห้งอยู่แล้วครับมันจะไม่แห้งได้ไงมันช่วงฤดูแล้งใช่ไหมล่ะ แห้งครับ ฤดูฝนมาก็จะเขียวพุบพับอ่ะ เนี่ยดินเป็นดินอย่างเงี้ยเนี่ยเขาไถอยู่เห็นอยู่เนี่ย จุดนัดพบของแปลงนี้นะเดี๋ยวเข้าร่มก่อนปตท.สระกระโจมนะครับบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้อ่ะจับมาเลยปตท.สระกระโจมดอนเจดีย์นะนัดพบที่นั่นนัดล่วงหน้า1วันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะว่ามาแล้วจะถูกมา ต้ม ตุ๋นปลดทรัพย์ จี้ฆ่าข่มขืนไม่มีครับไม่ต้องกลัวครับทีมผมชัดเจนครับ ชัดเจนกันหมดนะครับ คงไม่ทำอย่างนั้น <laughs> มันไม่มีประโยชน์ครับ ถึงบอกแล้วแปลงไหนถ้าสนใจก็วางมัดจำ 20,000 นะถ้าสนใจนะวางมัดจำ 20,000 นะครับเอาประมาณสัก15 วันนะครับแล้วก็ไปโอนสำนักงานที่ดินวันโอนผมคืนให้ทั้งหมด นี่คือข้อมูลโดยสังเขป นี่ยังไม่หมดเลยนะ อันนี้เป็นนานะเขาทำหลายอย่างนะเห็นไหม นาปีนะครับทำปีละครั้งนาปังทำปังปีละหลายๆครั้งนาปีส่วนใหญ่รอน้ำฝนนาปังส่วนใหญ่รอชลประทานนะครับแถวนี้นาปีไงรอฝนธรรมชาติ โอ้โหร่มเย็นจริงๆเคล็ดลับผมนะก่อนที่ผมจะรีวิวผมจะ โปะแป้งตางูตามตัวใช้คำนี้เลยนะเวลาเดินนี่มันจะเย็นวูบวาบวูบวาบ แล้วมันจะไม่ค่อยเหนื่อยเหงื่อออกยิ่งออกยิ่งเย็นอ่ะ ไม่รู้สิเคล็ดลับผมอาจจะบ้าๆบอๆอ่ะแต่มันไม่ค่อยเหนื่อยอะครับ เน้นตางูเลยนะของผมอะถือโอกาสโปรโมทให้เขาหน่อย ไป ผมเดินเส้นตรงนะอันนู้นไม่งงนะฮะเส้นนู้นไม่งงนะ ไม่งงนะฮะเพราะว่าเข้ามาจากข้างหน้าตรงนู้นอะแล้วก็ตรงเข้ามาเลย เนี่ย เป็นอีกหนึ่งวันที่มาสุพรรณปกติช่วงหลังไม่ค่อยได้มาครับไปต่างจังหวัดหลายที่นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมไล่รีวิวแปลงเก่า เห็นดินไหมล่ะ ดินน้ำตาลครับ ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็โทรมาถามแล้วกันนะครับบางทีผมก็ไม่รู้ท่านอยากจะรู้อะไรไงผมรีวิวให้คนเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนดูนะครับบางทีตอบไม่ถูกหรอกครับ ก็จะรีวิวข้อมูลกว้างๆ อันนู้นก็ติดไร่อ้อยเขานะ วันนี้รู้สึกชี้นิ้วบ่อยหน่อย ยืม character น้องณัชนนท์ราชบุรีมาครับ แรกๆไม่ค่อยชี้หรอกหลังๆเฮ้ย ชี้ดีกว่า <laughs> ชัดเจนดี มันก็แล้งในระดับหนึ่งอะเนาะ นี่เหมาะซื้อเก็บครับเหมาะให้ลูกให้หลานซื้อเก็บไว้ก่อน แบ่งล็อกขายก็ได้นะอนาคตเก็งกำไรก็ได้นะ เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะใครมีที่เก็บอ่ะเงินไม่ร้อนก็เก็บไว้กันแล้วกันครับราคามันไม่ดีหรอกแต่ถ้าเศรษฐกิจดีๆค่อยขาย ตอนนี้คนขายอ่ะ 100% เกือบ90 กว่า คนซื้อมีแค่ 5% 10% เองนะครับเพราะฉะนั้นจะไปแข่งกันขายถูกทำไมล่ะเก็บไปก่อนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสของคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆให้เขาขายนะครับคนซื้อก็ช่วยเหลือกัน ขอไม่เดินแล้วนะ ยันพุ่มไม้ตรงนั้นอ่ะนะ ไม่งงนะครับ ถึงสุดนู่นอาจจะงงนิดนึง เนี่ยหมดเนี่ย50 ไร่6 ล้าน 7ต้นไม้มันก็มีผลัดใบบ้างอะเนาะเหมือนชีวิตเหมือนต้นไม้ก็เปรียบเหมือนชีวิตสอนคนเราได้อะต้นไม้เวลาอากาศมันร้อนมันไม่ต้องการ น้ำมันไม่มีไงมันก็ไม่ต้องการเป็นภาระมากบางทีมันผลักภาระหมายความว่าผลัดใบได้เพื่อให้ต้นลำต้นหรือตัวเมนหลักหรือชีวิตหลักยังอยู่ได้หัวใจยังอยู่ได้มันก็ผลัดใบพอฝนตกมามันก็ออกดอกออกผลออกใบต่อนะครับมันก็ไม่ตาย นะครับก็เหมือนชีวิตเราอะยามลำบากนะครับอะไรเราตัดได้เราก็ตัดไปบ้าง นะครับอย่าไปฟุ่มเฟือยนะครับตัด อะไรไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปตรงนั้นนะครับผมถึงบอกไงดูที่ช่วงนี้คนขาย100 คนเอาสิ90 กว่าคนนะครับท่านจะเลือกที่ไหนก็ได้เลือกที่ที่ดีๆอย่าใช้อารมณ์เลือกนะครับตัดสินใจนานๆนะครับคนขายเขาพูดให้ท่านซื้อได้ทุกคนแหละแต่ถ้าท่านใช้อารมณ์นะไม่ใช้ใจไม่ใช้ คนในครอบครัวช่วยกันเลือกนะเรียบร้อยครับ ผ่านไปเดือน2 เดือนท่านก็จะมาขายต่อนะครับแล้วมันก็จะขายยากถ้ากับเงินท่านก็ไปจมนะครับท่านคิดจะชาร์จกำไรในช่วงสมมุติซื้อ10 บาทจะขาย12 บาทในช่วง เศรษฐกิจแบบนี้เหรอยากนะครับผมบอกได้เลยว่ายากนะครับบางคนต้องยอมขายเพราะขาดทุนด้วยนะเพราะฉะนั้นคิดดีๆจะซื้อที่ซื้อทางนะครับมันไม่เหมือนกับซื้อขนมปังซื้อวันนี้พรุ่งนี้กินซะยังไม่หมดอายุกินได้นะครับแต่ที่ทางมาอยู่กับท่านยัน พูดภาษาหยาบๆเลยยังชั่วลูกชั่วหลานโคตรทั้ง โคตรเราต่อไปเราพูดง่ายๆหยาบๆอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับอย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจ หลายคนชอบใช้อารมณ์อ่ะจะซื้ออะไรเอาอารมณ์ไปที่ตั้งนะครับใจเย็นๆใจดีๆมองถึงประโยชน์ที่จะได้รับ ผมถึงบอกว่าผมไม่เน้นขายไงฮะผมเกลียดการขายเกลียดการบังคับเกลียดการคุณต้องซื้อวันนี้นะซื้อวันนี้โปรโมชั่นพิเศษซื้อวันนี้เดี๋ยวลดเท่านี้ซื้อเดือนนี้ลดเท่านี้ถ้าไม่ซื้อไม่ลดอะไรต่างๆว่ากันไปผมมองว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมอะนะครับเป็นนักขายถูกต้องเขาก็ทำกันอย่างนั้นแหละแต่ไม่ใช่สไตล์ผมอะ นะครับมันผมไม่ชอบมัดมือชกอ่ะผมไม่ชอบยังไงผมก็ไม่ทำอย่างนั้นอ่ะผมไม่ชอบการบังคับขายไม่ชอบการหมกเม็ดขายผมก็ไม่อยากจะทำนะครับ มันฝืน อ่ะเดี๋ยวเรามากลับลากันใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับผมยังมีอีกหลายแปลงที่จะต้องไปรีวิวอ่ะนะ รักษาสุขภาพดีๆนะครับช่วงนี้เป็นห่วงเดี๋ยวท้องร่วงกันมาอีกใช่ไหมหน้าร้อน โควิดก็กำลังระบาดอยู่ อะไรนักหนาไม่รู้เนาะปีนี้ลุมเล้าประเทศไทยลุมเล้าชาวโลกกันนักหนา ให้วันเวลามันผ่านไปมันจะได้ สิ่งดีๆจะได้เข้ามานะครับฟ้าหลังฝนจะได้ดีๆ อ่ะโอเคกลับลากันตรงนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันแปลงนี้